สบายดีพี่น้อง สบายดีสุขุสุคน สมองสบอน สบายดียามแลง พี่น้องสุขุสุคน สบายดีเอฟซีทุกท่าน ที่เคารพและฮักแพง มื้อนี้ยินดีฮับชมช่องของน้องพาโชคพี่น้อง ลมหนาวหนาว โชคน้อยก็มานำเนี่ย สบายดีป้าลุงนะลูก อะยังติดหน้าผากนะ <laughs> โอ้น โชคน้อย ไอ้แนวติดหน้าผากอีกนอนอีก โอ้ย อีกไปพี่ พอบ่ หึ เอาไปหีไปหด บ่เลิศ ลมหนาวพี่น้องเอ้ย อูวะ อูวะ
อันนี้คือต้องมีรถ
นั่น อยากได้อมยิ้มโห แม่งกะเป้งวัด น่ะ ของหมักเด้ อ่ะ อันนี้ยังบ่ได้แล้ววะ อันนี้นะ บ่ หดบ่แล้วกะอย่า ฮะ โอ้ย หดบ่แล้วกะอย่า ยังสามโต๊ะ
เอาตัวนี้คือสอง
ยายไปยอมใส่ ไปแบบ มันสิบวมยังนี่ ตดบ่ทันได้ไหว เหม็นจำรูบๆ ลงไปเลย หดแล้วแล้ว
ได้ก็ใส่เต็มเม็ด เต็มเม็ด เต็มหยดนะ
<laughs>
แล้ว แล้ว
พูด อ้อยแห้งค่ะ อ้าว อ้าว อันหอยก็ยังอยู่ในตู้ก็มี บ่แล้วสุกแล้ว บ่หอย หนาวหนาวพี่น้อง พากันหดแล้วล่ะ พริกอะไรนะ หัวสั่นหัวควยฮะ ไปหดสนนะบ่ ไปหดไฮ่เดียวนะสู้นะ เอามา ไฮ่สุดท้ายนะ บ่ได้หด หลายเรื่อง <laughs> ฮะ มาแล้วต้องให้มีเวียกพ่อตาวะ มาบ่ให้เสียเวียกอีก หดกอไม้ยังบ่ได้แล้วได้นี่ยังกอเนี่ย เขาก็ได้สามกอเนี่ยกอไม้ อ้าวหิวไปพุ่นว่าญาติมันบ่พอ <laughs> เบี้ยบักเกลือเอาไปน้องยังเพิ่นได้บ่งปลูกเลยนะ ปลูกบักพริกฮะก็แล้ว แต่สิพูดละไปปลูกใส่แถวได้ละพูดละคลองอัน ขอของหมักสลีพูดละ อันนี้ต้นมะขามหวานใต้ขึ้นแหละ เอาผุนมาใส่บ่คือแห้งใบแห้ง
น้ำวะ เต็มบ่ จับห้างมันออก
จับห่างเอาใช้ออก
ว่าย กะที่ห้างอยู่นี่แล้วท่าน ของเฮาขุดอ้อม
คอยว่าด้วงด้านเหรอจ๊ะ
อ๋อ
อยู่ลุ่มคือบ่แหมคือแหมงาเดียว พัวด้านนะไปหดหน่อไม้นั่น
ว่านี่ยังสิบ่พอ
โอ้ยสิหดเดี๋ยวก็สิเป็นหวัดตายแหละไปหดแล้วก็ดอกกระเดีย หดพอดีชุ่มมันก็พอแหละ แบ่งไปใส่หน่อไม้บงเนี่ย
เชื่อแล้วมันไม่
หน่อไม้บง หดแล้วมันก็ออกอยู่ดอกมันก็พอได้กิน ตอนนี้บกคุดก็ได้มันไหนอยู่ น้ำมันหงอยู่
คือไปพอ เอาขุดงานตรงนั้นมาใส่นี่ หามันนี่
พี่งานด่วน
โอ้ก็งามไปสอง ปั๊บปั๊บเลยก็
มาอย่างอีเลย ฮะ น่ากินอมแล้วยิ้ม อมแล้วก็ยิ้มติ ยิ้มให้ปลุงเบิ่งหน่อย เอ๊ะตื้ออมแล้วยิ้มแขวก็บ่มี แขวก็เหียน ว่า จักหน่อย โอ้ทางนั้นพากันหด ต้นหมักสลีพี่น้องให้หนึ่งต้นนี้เฮาหดแล้วมื้อเช้านี่
แล้วเจ้าขวม
ขวมหยัง
ขวมนั่นนี่ กระโดด กระโดด กระโดด
หาวตัวลมหนาวได้ขนาด โชคหน่อยบ่หนาวบ่ ฮะ บ่หนาวบ่ อันนี้อันนี้ไหม นี่ตัวปลูกน้ำลัง ปลูกน้ำลังกับกำลังออก กำลังออกไปรีไปแล
ไปย่างไป
กันหดบักสลียามแลงพี่น้องเอ้ย
แม่ไปอยู่พี่
ทาง
ไปโฮม
เอออยู่ห่มมันหนาว <laughs> จะไปเก็บของไฟ จะไปเก็บของไฟมาติดใส่หน้าผากโอ้ยโชคน้อยเอ้ย ของขีดบ่
เอาไว้หาแน่
กำลังออกเฮาปลูกได้จักมื้อเลยต้นนี้วะ
แม่เอาไว้หาแน่ถุง
ประมาณที่11ประมาณนั้น10หรือ11 2มื้อนั่นแหละ นี่ก็ที่15อยู่ใน4-5มื้อนี่แหละ กำลังออกแล้ว แต่ว่ามันลมพี่น้องเอ้ยลมแท้ลมว่า ลมอีหลีหลอ มันสิบ่งามน้ำลมนี่แหละ ลมแก่งลมไกวหลาย
แม่เห็นแล้วนี่
ลมพัดลมตีหลายใบ ตัวมันน่ะใบก็แห้มเขานำลมแห้ง เกิน
แม่นั่งอยู่ห่มนี่นะ
เอาอะไรมาซอย มานี่ขับมาคือสิห่วยเนี่ยเนาะลม ขับมาให้ห่วยแน่เลยดิฮะ มื้อเช้าเนี่ยป้า คู่กระตั้งบ่อยู่กระทังกระตั้งบ่อยู่ลม พาดมาบ่ได้กิ่งกุลุกุลุมกุลุมไปเลย ตอนค่ำมาคือสิห่วยแน่ ตอนเช้านะบ้าโธ่ ลมพัดอีหลีหรอลมแห้งเกิน มื้อเช้านี่นะ ตัวนี้เขาหดมื้อเช้านี่ หดไปนำ ตอนเช้าหดตัวหนึ่งตัวแรงหดตัวหนึ่ง ตอนเช้าอีกหดตัวหนึ่ง ตอนแรกอีกหดอย่างหนึ่ง ลม มาพริกเฮาก็ติดแล้วแต่หัวแกงหัวก้อยอยู่นี่นะ
แม่มาเชอรี่เด้
โอ้ชาลี ติดแล้วต้นมะพริกเฮาก็
เชอรี่เด้นี่ อันนี้เด้
แต่ว่าก็นะ ลมนะ ลมมาบ่ได้หัวก้อยงงแงกงงแงก ต้นมะพริกเฮาก็ได้เฮาก็เริ่มติดพี่น้องเอ้ย สลีตัวใหญ่ตัวก่อนนั้นหาก็ได้ สามสี่ใบเลยนะ เด้สลีตัวเขาปลูกก่อน ย่างมาแล้วนี่เออย่างมาละย่างมาตามนั้น เขาปลูกเป็นแถวพี่น้อย แต่กำลังงามแล้วเด้กำลังเลี้ยวเห็น หาก็ได้จากมือเลย 7 มื้อ หาปลูกได้ 7 มื้อได้เนี่ย
ชาลี
สาลี จังหน่อยก็พอทมเหงาแล้วนี่
ข่อยอยาก
เอาปุ๋ยใส่แล้วก็ทมเหงา
ไปนั่ง
หาก็ได้ทิศหนึ่ง
อยากเอาสา
ปลูกเขาก็ได้ทิศหนึ่ง
แม่ก็อยากเอา
หาก็ได้ขีดหนึ่ง
นั่งงมอยู่พูน
มันปลูกยังกันนานว่ามันลม ฮะ เออจังหน่อยกับมือ
แม่ก็อยากเอาสามา
กันนั้นเฮาดูดน้ำใส่แล้วก็ปู้บาดนี่งามได้พี่น้องเอ้ย
แม่มา
กันได้ลงน้ำน่ะมันงาม กันได้อันดูดน้ำใส่อันนี้เฮาหดแล้วมันยังอยากแห้งแห้งไว้ ซ่าแม่ตาปลูกปีนั้นนั่น แม่ตาเอาปุ๋ยใส่ เอาปุ๋ยใส่แล้วก็ปกเงา เอามาหยัง เอาปุ๋ยใส่แล้วก็ปกเงา แล้วก็งามสัตว์ขึ้นเลยบานเอาดินปกเงา ตัวนี้ได้หามือตัวนั้นได้7-8 มื้อ ตัวนั้นอาทิตย์หนึ่ง ขึ้นงามแล้ว มันสุ่มกับเบิงดอกพี่น้อง ไปสิแล้วแหละพวกสหายเพิ่นก็ได้พวก บ่ตาบ่ตา น้องอ้อยน้องเน็ตบ่ปอบน้องคิดค่ะ น้องเขาเพื่อน
ไปเมื่อ
ไปเมื่อกับเมื่อตี้ไป ลาเลยพี่น้องสำหรับคลิปนี้พบกันคลิปหน้าพี่น้อง เอาเบิ่งฝากชมกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพี่น้องเอ้ยสบายดี